ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seed Cafe at วังมะด่านพิทยาคมค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเครื่องดื่มอะไรกันนั้น เดี๋ยวเด็กๆติดตามรับชมได้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนจะไปชม นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Seed Cafe ของเราด้วยนะคะ ถ้ากดเสร็จแล้วไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการชงโกโก้โก้หรอ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ในการชงโกโก้นี้เราจะใช้ผงโกโก้ตราทิวลิปขนาด ห้าร้อย กรัม ราคา เก้าสิบห้า บาท ครีมเทียมตราเดมี่ สูตรไม่มีคอเลสเตอรอล ขนาด หนึ่งพัน กรัม ราคา เจ็ดสิบแปด บาท นมข้นหวาน ขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบสี่ บาท และนมสดตราเมจิก ขนาด สอง ลิตร ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ เราจะใช้ผงโกโก้ ทั้งหมด ยี่สิบ กรัม ครีมเทียม สิบ กรัม นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร สำหรับสูตรหวานปกติ หากชอบหวานน้อยลดเหลือ ยี่สิบ มิลลิลิตร ได้นะคะ และนมสด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะกดน้ำร้อนอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ กดไปเลยค่ะ ระวังโดนมือเราด้วยนะคะ เมื่อเราได้น้ำร้อนแล้ว เราจะตักผงโกโก้ทั้งหมด ยี่สิบ กรัมค่ะ การตักตักให้เสมอ ปากช้อนตวงนี้นะคะ เพราะถ้าหากเราตักเยอะเกินไป อาจจะทำให้ขมได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย การตักแบบนี้หนึ่งครั้งเท่ากับ สิบ กรัมนะคะ ครั้งที่สองค่ะ เป็น ยี่สิบ กรัม แล้วก็คน ให้ผงโกโก้กับน้ำร้อนเข้ากันดีนะคะ แต่อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ เพราะว่าจนกว่าผงโกโก้จะละลายหมดไปกับน้ำร้อน เพราะนั้นเราอาจจะมีตัวช่วยในการตีให้ผงโกโก้กับน้ำร้อนเข้ากัน โดยใช้เครื่องตีนี้ค่ะ เปิดสวิตช์แล้วไปเลยตีให้ผงโกโก้กับน้ำร้อนเข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่นมข้นหวานลงไป เทเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่นมข้นจืด และสุดท้ายเป็นนมสดค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ แล้วเราก็เท ส่วนผสมทุกอย่างที่เราได้ ลงไปในแก้วเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝา พร้อมเสิร์ฟค่ะ